สบายดีพ so, ี่น้องคลิปนี้บุญยูนจะพาทุกคนไปอัปเดตเนาะไปอัปเดตอ่าเกี่ยวกับการเทือนของลุงโลูกฝาเข้าเงินเนาะหากเขาเงินลองลูกอยู่นี่แหละพี่น้องเดี๋ยวเป็นอะไรเขาขี้รถเข้าไปพร้อมกันเลยแล้วไปเรื่องการอัปเดตเงื่อนเนาะวันไหนสร้างเราจะ e x p o r ตคั้นได้แล้วเออมือใดจะสำเร็จเดี๋ยวติดตามไปเลยไปพี่น้องหากเขา เขาไปนี้ก็ประมาณประมาณเ็ดอยกม่นพี่ตองหัหอนหลักก่อนเสาข็หเบาอะมาม่อคืนนี้ฝนตกแห้งแห้งอ่ฝนตกแห้งแห้งบงน้ำท่วมนี่เลยเสานะ

แกลแมราทิตวัที่ซื้อนำกรได้แล้คือชิเม่นแม่น้นองลมาซื้อทขาเจ้าก้กัิบซื้อยันซื้อไปแล้วมาชิต่กันชิลลายหแกแมแลมทุกละพันเนาะ <c oughs> ทุกละพันกีบพันกีบนี่จากบานกาะซ่ <c oughs> องบา้านเนาะซ่องบ้านนี่เนาะก่อนละซ่องบา้านนี่ซ่องบา้งบาน บางคนที่ว่าอ้าวเป็นย uh yeah> uh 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 ูซ uh> ิกมสิเป uh> ็นเงินบาทเพราะว่าบางทีมีพี่น้องฟังไทยเบิ่งๆคนไ่เข้าใจเนาะเิ็นวงเงินมันต้องซื้อแนวใดนะก็เลยต้องอธิบายคร้ฟังไปกเนกระอแลพี้อเลมบ้างเลมให้เอ Nhăn má. Đó ăn. <cười> <cười> Đi, hai người <laughs> พี่น้องฝนตกแล้วแล้วอนแลแล้วอ oh. ้คนตกคนตก พี um ่น้องในที่สุดเฮาก็ฮอสเขื่อนพ่นแล้วเมาเป็นคนงานเขาคนงานโครงในสร้างเลยเด่นว่ตอนนี้มือนี้เป็นมือที่ซ้ำเราคงการเห็ดเบียดเออเพิ่นไปซื้อมาเราหนี่งเออเด่มือที่ซ้ำคงการเห็ดเบียก เด้งเดดงเดอ่ไปฮะอีกามืออีกมือมุ่งแล้วได้พี่น้องเลยมุ่งแล้วเออแต่กออมมีประตูเนาะประตูทางเขาอันนึงตรงยามอันนึง อ่าตัวพี่แม่นห้องน้ําตัวพี่แหน่ห้องน้ําเดี๋ยวบุญโยซีค่อยอัปเดตให้พี่น้องได้ฟังตื้มเนาะได้ฮู้ตื้มว่าอ่าค่าใชยจ่ายมีอย่างต่างๆเนาะล้วมีผู้ใดแดที่มาช่วยเหลืออ่าในจุดๆนี้อ่าบุญโก็สิได้ค่อยอัปเดตให้พี่น้องได้ัฮู้อ่าแล้วก็มีหลายอย่างอยู่เนาะที่ยังบ่ทัน บุันมีน้องบอกว่าที่เป็นปูนซิมาโบกบ่ออะเรว่บารปูนเพพื้นเพราะว่าเหาคิดไล่ว่าเสาเป่ามันบพอสาเป่ามันบกพ้าพี่ทัดซีดลิ้นลิ้นซื่อเนาะยิ้มไปยิ้มาแล้วก็เลยว่านี่อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งพี่น้องกะที่ว่าคือบุญโยเดวอลพันไปฮะเนาะว่ายังมีลายยางดูที่พวกเขาต้องการ อ่าถ้าพุทธทีเขามาเบิงเนาะอ่าแยาประกอบส่วนซวยน้องโลกับสมาธิประกอบส่วนใดโดยผ่านบุญนิ้วนี่แหละเนาะอ่าจะเป็นสะพานบุญให้อ่านี่มันไหนสร้งางไม่ได้เลยๆๆเอ้าแม่นา้าขึ้นมาเบิงดูเป็นอะไรมีจักหูซ่องลมนะหูเดียวซ่องหูเนี่เบียดซ้ำหูนี่ก็ะตะกา่างอันหูหนึ่งเ้ยแม่

ก้อนะเอากระชิบุญได้วะฮะเลยที่จะได้เสร็จนะตีไหมเนอะตีไหมเอาหัวเสาร์ผมจำพูดตีฮะเออก็จำเลยแล้วอินบ็อกก็มีอยู่เด้กก็จำเลยซะเอาพี่น้องฝนกระตกแดดบุญองกาสิข้อหยาจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ่าเอาไว้ปั๊น้แลวเราค่อยมาติดตามเบ้างเนาะคือว่าซ้ำมือกับซ้ำเทื้าพ้นก็ได้โอ้ยไหนดิพุ่นกับลางเหือนน้องโลพี่น้องเอ้พุ่นตกลางเลยตกแห้งอีเด้มน่าแป๊บเดียวตกหมดก็ได้ ตกทุกคืนทุกมือ้ออุดมสมบูรณ์ดีอ่ะอีกเทอานึงเน่สร้างคนจนได้เอาปูนนี้เขามาหนึ่งโอเค yeah, okay. อาโอเคพี่น้องเดี๋ยว เมือนนะ้าพีอยู่สิมาอัพเดทนะพี่น้องเด้เบิ้งไหมลัางจากที่อันน่าเพิ่นเฮ็ดสำเร็จเนาะโอเคเลยพี่ตามอี่ที่ต่อไปี่น้นงะบาย